สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีทางเพจนะครับ FC เพจอ้ายพองพองคนเดิมเด้อนะครับ แล้วก็นะครับ FC ทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้แอดจะมา ติดตามนะครับ อาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ แล้วก็ น้องแป้งนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะเด้อนะครับ อันนี้แชร์ไปนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ ผมนะครับ กดแชร์กดหัวใจรัวๆกันนะครับ ผม มื้อนี้ครับ มื้อนี้ จะมา ให้ น้องแป้งนะครับ จับลูกปิงปองให้โชคเด้อนะครับมื้อนี้นะครับ น้องแป้งก็ดูผลในโฮมใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดจะแพนกล้องไปให้เบิ้งนะครับ เด้อนะครับ นู่นครับน้องแป้งนะครับ แป้งนะครับผม ตากแดดครับพี่น้องฮ้อนคักมื้อนี้ครับ มื้อนี้ทำงานตากแดดนะครับ พี่น้องนะครับทำงานตากแดดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อนะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะเอาลูกปิงปองนะครับ ให้น้องแป้งจับให้โชคกับ FC แฟนช่องทุกท่านนะครับ นะครับเนาะพุ่นนะครับน้องแป้งอยู่ต้นมะกะเดาใหญ่พุ่นนะครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด หัวใจรัวๆนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเด้อนะครับมื้อนี้น้องแป้งจะให้โชคเป็นตัวไหนนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ว่าน้องแป้งจะให้โชคเป็นตัวไหน แล้วก็ครับ อาจารย์ม้วนจะให้ตัวไหนนะครับ แนวทางในวันนี้นะครับ ผม นะครับ ทั้งสอง อันนะครับ ส่วน อาจารย์ม้วนนะครับ จะให้แนวทางเป็นตัวไหนครับสำหรับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับ แล้วก็น้องแป้งจะจับปิงปองให้เป็นตัวไหนกัน เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
จิ้มเป็นบ่ครับ ผมใส่สูตรปัจจุบันนี้ครับสูตรใหม่ครับ ไอ้สูตรแรกคือผมเผาอยู่อย่าเอาผมไปโยกน้ำครับ
ครับอย่าให้อาจารย์ไปโยกน้ำ
อย่าไปเขียนหน้าเต็มหน้าจังสันจังสี่นะครับ
เพราะว่าบางเทียก็ถ้าเลขเขาอาจารย์ก็ดีไป
ครับ
ถ้าเลขบ่เขานี่คนก็ว่าอาจารย์ให้เลขบ่ถือ ทั้งที่อาจารย์นี่บ่ได้ออกจากปากอาจารย์
ครับ
แต่มือหน่อย
ให้ออกจากปากอาจารย์ค่อยว่าเลขของอาจารย์อาจารย์จะรับผิดชอบเอง
ครับครับผม
แม่นบ่
ผมก็ปกดีเฮ็ดดีนะครับ นี่นะนะครับ
ครับฝากถึงหลายๆท่านนะครับเด้อที่เอาตัวเลขของอาจารย์ม้วนไปใส่ซื้อนะครับผมถ้าเบาได้ก็ให้เบา
เบาซาเบาซาครับ
ครับถ้าเบาได้ก็ให้เบานะครับผม
กะโหโย่หวังดีแต่ว่ามันบ่ถึงสำเนียงของคำนะครับ
ครับผมใครอยากให้ได้อีนี้ให้ออกจากปาก
นี่แบบนี้ครับชั่วครับ
ครับออกจากปาก
มาฮอดหม่องฮอดบอล
นี่จังซี่นะครับ
ไม่เห็นหน้า
มากันจริงชอบกันจริงมาจังซี่แหละครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตา
ครับมาเห็นกันจังซี่ล่ะถูกต้อง
บ่ต้องเอาไปเอาซื้อออก
อย่าถึงเจ้าได้สูตรข่อยไปเจ้าไปคำนวณแล้วเอาซื้อข่อยออกเดี๋ยวมันบ่ อย่าขอร้องหลายๆ
ครับจะ
เจ้าว่าซื้อเจ้าออกไปเลย
ซื้อคนใดก็ได้
ซื้อเจ้าคู่เขียนนั่นละ
ครับผู้เขียนก็ได้
ออกไปเลยอนุญาตอนุญาตอนุญาตครับ
แต่อย่าเอาซื้อของอาจารย์
ครับ
อย่าครับเพราะว่าผมไม่ใช่แล้วไงคือว่าผมจุดที่มีนี่แล้วเห็นบ่
อันนี้อาจารย์ม่วนก็
อันนั้นเป็นสูตรเก่าเด้อตัวนั้นเด้อ
ครับนี่คืออาจารย์ม่วนก็ได้ฝากไว้เนาะครับเนาะตอนผู้ใดเพิ่นใส่ซื้อของอาจารย์ม่วนอยู่ถ้าเบาได้ก็ให้เบา
ครับผม ให้เบาสาขอร้องเบาสา
เบาซะ ครับผมเพราะว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับผมถ้าเกิดว่าข้อดีคือว่าเรียกอาจารย์ม่วนเขากับคนก็ส่งเสริมอาจารย์ม่วน
ครับ
แต่ก็เรียกว่าเขาคนก็มาลงเดี๋ยวอาจารย์ม่วนโดยที่อาจารย์ม่วนเป็นคนบ่ทันได้ออกจากปาก คือยังเลขออกปุ๊บ มีเลขของอาจารย์ม่วนขึ้นมาเลยโดยที่อาจารย์ม่วนบ่ทันได้ปล่อยข้อคำนะครับคันเบาได้ให้เบา
ไม่รู้เรื่องเลย นี่ เบาสา
ครับเบาได้ให้เบาเนาะ
ครับ
ครับฝากถึง
แล้ว ก็ผมก็ยืนย้ำหน่อยนึงคือว่าการคำนวณสรุปเลขให้นะ
ครับ
นี่ผมกล้าสรุปให้นั่นสินะเน้นตัวใดบ่ต้องซื้อก็บ่ต้องซื้อเอาเน้นๆคือที่ทำมานี่2 หมวด3 หมวดนี่เนี่ย ครับเน้นให้ว่ามันเข้าก็มันเข้าดีครับผม
ครับ
นี่ครับผมตัวสายพระเวทของอาจารย์ม้วนนะครับ นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมเรานำเสนอเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับได้ไปวิเคราะห์พิจารณาดีๆก่อนนะครับ เสื้อได้เป็นคนเสื้อเด้อนะครับพี่น้องครับทั้งช่องและก็ทีมงานเขาเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางที่นำเสนอให้กับทุกท่าน ได้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับผม
บ่ได้ง่าย
ไม่ได้ให้ยังงมงายนะครับโอ้มีตัวเลขที่ทำ
คนวัดว่าน
มันปุ๊กสีมันขึ้นนี่
ปลูกเสกมันขึ้นนี่บ่
มันขึ้นบ้านพระนี่ครับผม
ครับนี่แหละ นี
โอ้
่
ขึ้นบ้านพระ
เอาตัวเลขปลูกสายเวทนะครับ
สูตรครับ ครับสายวีดออกมา
893
403
นี่ครับสูตรครับออกมาเต็มๆครับ
นะครับเด้อนะครับพี่น้องเอา
อ๋อ
แต่ว่า
อันนี้คือเป็นตัวเลขปลูกสายเวทเด้อครับมิเด้อ
403 เดี๋ยวเด้อครับผมเอานี่ครับ
มันมีอยู่หาชุดแต่ว่าไอ้งวดที่ว่า303เต็มๆนี่มันออกไปแล้วไอ้หมอต้องเอา
ครับ
นี่เหลืออยู่4 ชุด
ครับ
4 ชุดนี่มันไม่หมด4 4 6 9 9 4นี่ผมว่าเจอเลขดังผมว่าบ่ออก
ครับ
เพราะยังมั่นใจแบบว่าเขามาปลูกมันออกตัวนี้
ปลุกได้403
ครับนี่ครับ
93
นี่แหละครับ 938
นี่
938
8 8 8 8 9
938
893 โอ้
3 นี่ไง
893
93 39
กับ893
นี่ผมมั่นใจเลยผมก็ได้คือกันครับ49 46ที่ว่าดังๆกระแสนั่น ผมว่าบ่ออกได้ใจผมเนี่ยคือว่าบ่ออก
อืม อืม
มั่นใจครับถ้าว่าผมปลูกจังซี่นะ
อืม
นี่ผมเลยบ่อยากให้4 ชุดผมอยากให้2 ชุดพอ
อืม
แต่ว่าให้ซื้อซับ
ซื้อซับเอา
กลับไปกลับมานะเขาเอิ้นแบบไหน
ไป 6 ประตูบอกขัน3 ตัว
แต่ละโตนี่นะนี่ผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกชุดใดเนาะ
ครับ อืม
893
แต่ว่าผู้ใจผมเนี่ยผมชอบตัวนี้มากๆเลยครับในใจนะ
9 9
ชอบ 893
8 9 3แล้วลูกเลขพระเวทนี่ปุ๊กได้893เหมือนกัน
893 893กับ403นี
ก็ 403
่ ก็ปุ๊กข้างเดียวมันออกมา2 ก้อนนี่แหละนี่เห็นนี่แหละ
อืม
ข้างเดียวนี่
ครับเอา
ออกมา2 ก้อนนี่ครับ
ครับ
นี่
ไข่สองก้อนไข่สองหน่วยครับปลูกมาได้893กับ403เนาะ
ครับ
403
เออนี่
ครับ
นะขอ403หน่อย
เมื่อวานผมมาท่านได้ปลุกผมไปหาซื้อเลข
นี่
ผมก็ได้
นะครับผม
หมูไอ้หมู
นี่เด้อครับพี่น้อง
หมูนี่บ่ได้หาบ่ได้ผมก็เลย
เป็นตัวเลขที่อาจารย์มวลมันปลูกสายพระเวทนะครับเนาะได้มาสองชุดนะครับได้มา403
บ่ต้องซื้อหลายนะพี่น้องนี่ไอ้446
403กับ
994ผมว่าบ่หายซื้อเลยนะไป คันว่าผมปลุกสายเวทได้ผมมั่นใจเลยนะ
แต่
ครับ เลขหยังเขาก็สร้างเพื่อคือว่ามันเลขเขาก็สร้างเขาอันนี้เลขของผมเองเด้อ
403
เออผมแนะนำให้บ่ต้องไปซื้อ
นี่ขออาจารย์ม่วนโดยตรงกับมีอยู่ตัวที่อาจารย์มากที่สุดก็คือ893
เขียนไหนตัวขนาด
403
นี่เขียนใต้นี่
ไม่ใส่ระบบ
นี่เขียนตัวนี้นี่ถอดไปนี่แหละสองตัวสุดนี่นะ
อาจารย์เขียนไหนเป็นยังครับผม
ได้
ค้าง
อาจารย์เขียนไหนครับผม
ที่ว่าถอดมา
ที่ว่าถอดมาเลยครับเด้อนี่ครับ
อยากให้ซื้อตัวนี้แหละนี่
มี403กับ893เด้อครับพี่น้อง
ซื้อครับ
ครับตัวเลขปลูกสายพระเวทของอมวนนะครับ
นี่แหละครับผม
มีแค่นี้
ผมอยากให้ซ้ำนี่แหละครับตัวนั้นผมไม่อยากให้เอาดอกเพราะว่าปลุกได้ให้ซื้อกลับไปกลับมาพี่นะ ผมมั่นใจเลยครับ เลขบ่เคยออกหลายตัวนะครับจุดเดียว นี่คือว่าจะไหน กันบอกพี่กับขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
แนวทางให้
ครับเป็นแนวทาง893 403เอ๊ะงวดนี้อาจารย์คือให้น้อยตัวเลยครับเป็นจังไดครับ
คือว่าเฮามั่นใจ
มั่นใจเฮ็ดได้สูตรพระเวทพร้อม
ครับคือปลุกมาแล้วไอ้ส่วนที่มันหลายตัวมันบ่ออกมันออกแค่ชุดเดียว คือว่าเฮาได้ปลุกแล้วนะเข้าใจว่าเฮาได้ปลุกแล้วนี่นะ มั่นใจในความปลุกของเฮานะ คือว่าสองงวดซ้อนมันก็ยังถูกเป๊ะๆเลยนี่
สายพระเวทเท่านี้
ครับแต่ว่าพี่น้องจะซื้อไปซื้อไอ้ลอตเตอรี่ผมก็ได้ว่าเด้อมันก็มีหลายทางเนาะลอตเตอรี่เนาะ
ครับแมนครับ
ค้างพะนะ
เออนี่446
ออกตัวไหนล่ะ
994เอา
แถบ
ซื้อมันก็ได้เอาพี่น้อง
เอาซื้อนั่นก็ได้เนาะมากก็ค่อยเอาเนาะ
เออเดี๋ยว
เอา
ค้นหายไปสักบลบที่เนี่ย
ฮะ
อาจารย์เน้นให้ตรงผมเด้อครับพี่น้องครับ4
นะครับตัวเลขของอาจารย์มวลที่ปลูกสายพระเวทได้นะครับ
ไอ้เนี่ยสร้างไปหาซื้อ
893
พี่น้อง
กับ403นะครับ
บ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเฮ็ดมาเข้ากองให้เอฟซีเด้อครับ
นะครับ
994
ครับผมเลขลูกไส้บอกเด้อเลข
893กับ
ลูกไส้ฝาก
403นะครับตัวเลขของอาจารย์มวลปลูกสายพระเวทนะครับ
ครับผมเลขลูกไส้
โอ้14ครับ
ครับลูกไส้บอกมาตัวเดียว
แคปหน้าจอได้แคปเด้อครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับท่านใดแคปหน้าจอได้แคปเลยครับผมท่านใดที่แคปหน้าจอได้แคปท่านใดที่เตรียมจดเลยเด้อ893 40เนาะ
นี่ผมไปหามันบ่ได้
มีแค่นี้เนาะของเอามวลมีแค่นี้893 403
ผมหาอยู่ได้นี่
แล้วก็
ผมอยากได้ตรงๆ
446 994แล้วก็ล่าง14พะนะ
ผมอยากได้893อันนี้มัน938 838 39นี่ก็ยังดีโอ้พอเหลียวได้เนาะ
โอ้ชุดใหญ่เลยตัวนี้
ชุดใหญ่เลยผมเล่นชุดใหญ่เลยนี่มัน
ตัวนี้ 398
อันนี้เอาขนาดน้ำเนี่ยมันลอยบ่หัน
โอ้398ได้ตรง
มันบ่ตรง
398นี่เด้นี่เด้โอ้893โอ้โทษ
มันหาบ่ได้หัวหน้าเดี๋ยวแต่ว่าสั่งเขาอยู่แต่เดี๋ยวตรงหามันถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
นี่ผมเล่น
มีโชคมีหยังนำกันเนาะ
นี่
งวดนี้ลงทุนซ้ำนี่บ่ครับ
ครับ
มันหาอยู่
มันหาอยู่นี่ 944นี่ได้มากะบ่ได้มากะบ่หวั่นใจปานใดดอก นี่แหละจุดนี้ตัวนี้นะแห้งๆ นี่ก็ซื้อไว้มันหลายรางวัลเนาะ บ่แน่นอน นี่ซื้อไว้
ครับ เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางให้ งวดก่อนผมก็ซื้อสามสี่ใบได้หรอ
งวดก่อนเนี่ย
ครับ
โอ้ บ่ได้มางวดก่อน มัวแต่ไปข่าวอยู่ทางอุดร
ซื้อสามสี่ใบ เลขก็ซื้อ 150บ่
โอ้
ใจว่าสิซื้อเอาจัก 1,000 เลย ไอ้ 38 นี่ กระเป๋ามันแห้ง มัน
กระเป๋าแห้ง
ก็เลยตบๆไป โอ้ย ธรรมดา
อยู่โตอยู่ทุน
อยู่ทุน
นี่อาจารย์ม่วนก็ปล่อยมาเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ดูไม่ได้เลยค่ะ เป็นอย่างน้อยเนาะ
นั่นแหละ
โทรศัพท์ฮ้อนดิเหรอ โอ้ โทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ถึงว่าคนหายเบิด
จะได้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เฮ้ย คนเหลือเท่าไหร่
ไปเบิดแล้วมั้ง
จะทำนอกตัวนี้
โทรศัพท์นอกเลย
ครับ มันสิดีเลย์แล้ว
โอ้ ขอโทษขออภัยหลายเลยครับพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์นอกไปแล้ว
ครับ อาจารย์ม่วนครับ ผมขอถาม
อยู่นะครับผม
ให้อยู่
ครับ เพราะว่าเพิ่นเขียนมาให้สิเนาะ มันต้องสองชุด มันโอ้โห ตัวไหนสิเข้าบินเด้อครับเด้อพี่น้อง ไม่สิ แล้วถามว่าเขาบ่เข้าสามตัวตรงๆครับ งวดนี้จะติดชุดไหนไม่รู้นะ
อาจารย์มั่นใจว่าจะเข้าสามตัวเลยบ่
ครับ มั่นใจครับผม
ความรู้สึกบ่คือว่าจังไดครับ
ความรู้สึกครับ
ความรู้สึก
ใจผมนี่ นี่ครับ หนัก หนักกว่าตัวนี้ครับ
หนักให้ 8
893
ครับ หนักเลยครับ
893 อาจารย์มั่นว่าหนักให้เลยว่าซั่น
หนักใจให้เลยตัวนี้
ครับ ในใจให้เลย ครับ ก็จะว่าล่ะเนาะครับ เรื่องราวของตัวเลขของอาจารย์ม่วนนะครับผม
นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ อ่ะ เขาสิมัดไว้เด้อ
มัดไว้เลยครับ อาจารย์เราสิเฮ็ดพิธีเอาเครือนี่มัด
มัดให้อยู่ มัดให้อยู่ มัดให้อยู่ครับผม นี่ผม
เอาเครือมัดไว้
ให้งมง่าย ผมจะสวดเลยก็นี่นะ จันเลขออกนะ
ตัวเลขสิออก
ผมก็จะสวดภาวนาเข้าไป นี่ก็อยู่นี่คือเก่า เห็นบ่
มันก็อยู่นี่คือเก่า
ครับ จนออกคือเก่า
โอ้
วันนี้ก็ออกจนเลขออกแล้ว มาเฮ็ดใหม่ก็เอานั่นออก เอานี่เข้าไปแทนใหม่ เห็นบ่
โอ้ จะเอาตัวเลขที่เขียนไว้นี่ เอามัดไว้กับ
กับเครือนี่นะ
กับเครือนี่เนาะ
เครือมัดให้อยู่
คล้องไว้ คล้องไว้
คล้องไว้
ก็บ่วงมัดสีทนเนาะ
บ่วงมัดสีทน
มันต้องมัดอยู่ตัว มโนราบินไปไสยังบินไปบ่ได้เห็นบ่ อันนี้นับภาษาหยังเลข
อ้าว สาธุ สาธุนำกันเด้อนะครับผม
นับภาษาหยังเลขมันจะเคลื่อนไปไส
นะครับ ทางช่องและอาจารย์ม่วนนะครับผม ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
บ่ได้ให้งมงาย บ่ได้ให้งมงาย
นะครับผม ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ทางช่องและทีมงานของเรายังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาอยู่แท้ๆแล้วบัดทีนี้บ่ไปไส มัดไปให้ดี
มัดไว้
มัดครับ เขาก็ภาษาเขาก็ว่าเว้าเกินๆก่อนเนาะ
ครับ ก่อนเนี่ย
เขาก็ตั้งนะโมสาธิสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะผูกโมมัดพุทธรัตยะตรึงทายินดี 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 สาธุ สาธุ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า จงมาดลบันดาลให้แก่ผู้ข้าเด้อ ให้มัดให้อยู่จิตใจเด้อครับเด้อ มัดเลขตัวนี้ให้มันอยู่คักๆ เด้อ เอฟซีจะเพิ่นจะได้มีโชคมีลาภทำบุญทำทาน สาธุ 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 ฉลองวันเกิดผมพอดีนะครับ เลขตัวนี้เด้อครับ
เกิดเมื่อใดล่ะครับ
ผมเกิดวันที่ 23 มีนาครับผม
อ้าว ลองเด้อ
ขอเป็นแบบว่าเป็นของขวัญให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ
กับฝากติดนำแน่ 2332
ก็อันนี้
ก็แน่เนาะ
เนี่ยเอาครับเด้อ วันเกิดเด้อครับเด้อ
ครับ 2332
สาธุ สาธุ
23 อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุผม 48
48
รอมาเลยครับ วันเกิด 23
ยังไป 49 ตัว เกิดวันที่ 23 มีนา
ครับ ผมก็ลองเนาะ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุด้วยกันนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเด้อ ได้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ตัวเลขของอาจารย์ม่วน
วันศีลวันหยังมัด
ครับ แล้วปลูกสายพระเวทให้นะครับ ก็ได้เอาตัวเลขมามัดไว้กับนะครับ เครือนะครับ
มัดอายุ
เครือมัดให้อยู่นะครับผม เครือสีทนนะครับ
สำหรับตัวสองตัวก็ตัดเอาอยู่ในนั้นแหละเนาะ
ตัดเอา ตัดเอาหางแล้วนะ
ครับ สองตัวก็ตัดเอาอยู่ในนั้นแหละ
นี่ นี่ มันจะ นี่ นี่ ตัวนี้นี่ให้ซับแน่ ได้มา 893 เป็นว่าก็ 3988 นี่นะ กลับขึ้นนี่สิไหม นี่ก็ 333 340 จังซี่นะ อย่างนี้นะ เว้าง่ายคือหกประตูเขาเว้าไว้ได้ผมฮู้เนาะ แต่ตัวนี้นี่ อย่าเด้อ เอาตัวนี้แหละเน้นๆ เลย เวลาเฮา
ตัววงกลมเนี่ย
446 นี่เลขดังเลยครับอาจารย์
อันนี้ละดังกะซ่าง แต่ว่าให้เป็นไอ้รัฐบาล
โอ้
ตัวนี้ก็ อันนี้ก็รู้กันนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับ
เออ รัฐบาลนำเลยก็อันนั้นนำ รู้กัน รู้กัน
รู้กันครับ รู้กัน
หนักๆ หนักๆ ทั้ง คือรู้ว่ากันนะ
หนักๆ เนี่ยก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ 893 403 นะครับ อาจารย์ม่วนนะครับ และทีมงานของเราสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ครับผม
เรานั่นก็รู้กันนะ <laughs> อ้าว ถือตรงนี้นะพี่น้อง
ครับอาจารย์ครับ เรื่อง
ขาดหลายอยู่ครับ ผมก็ไปเหมาสวนป่ากล้วยเขาไว้ 500-600 พระท่านตัดอยู่นี่ ครับ
เอฟซีท่านใดที่อยากสิซอยค่าแป้ง
เพิ่นก็ สูงมาแต่ก่อนๆ มันก็เหมือนกับเว้าง่าย มันก็เบาบางแล้วกัน
เบาบางนะครับ ครับ เบาบางแน่แล้ว
เลขกับว่าเขาให้เพิ่นจักเทื่อเนาะ
ครับ
หลุดสองงวดบ่ฮะ
ครับ งวดก่อนก็เข้าอยู่ 38 83 แต่ทางเข้าบ่ได้เดินทางมา อันนี้เนาะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าบ่ได้ทุนอะไรหยัง ก็ว่ากัน ว่ากัน บ่เป็นหยัง
ครับ มันก็
เฮาบ่ได้เรียกร้องเนาะ
ตัวเลขเนาะนะครับ ผมก็มีเข้ามีหลุด
แต่
เอฟซีท่านใดที่อยากสิซอยค่าอาหารน้องแป้งก็เหมือนเดิมนะครับผม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม อยู่เคียงข้างคือเก่าแหละครับผมกับน้องแป้งครับ
ครับ ตอนนี้น้องแป้งเขาก็มันก็อยู่ในหน้าแล้งเนาะอาจารย์เนาะ ก็คือว่าอาหารนี่จากสิเคยสดชื่นมันก็เริ่มเหี่ยวแห้งลง
ครับผม
การหาอาหารของเขาก็เริ่มค่อนข้างที่จะเดินทางไกลไปเรื่อยๆ คือเก่า ก็หายากพร้อมบ่แม่นว่านี่เนาะ
นี่ นี่ เทียบ นี่สูตรใหม่ครับ นี่แหละ
สูตรเก่าก็ยังติด 46 อยู่เลยครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง